ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 4 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะประกาศรายชื่อ 23 แข้งทีมชาติไทยชุดบริสุทธิ์ชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้โดยกันนี้ประกาศรายชื่อ 23 ปีช้างศึก U23 ปีลุยศึก AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งงานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 23 นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายหรือว่า AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 ที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคมภายใต้การนำทัพของอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนซึ่งรายการนี้จะคัดเลือกเอา 3.5 ทีมไปแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะโดยรายชื่อนักเตะ 23 คนนั้นประกอบไปด้วยเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นโสมวิทย์รักญาตินะฮะจากสโมสรเมืองทองเธียรวุฒิสวนสวรรค์จากสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ศิวรวัฒน์อิงแก้วจากสโมสรแพร่ยูไนเต็ดต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นวาริชชูทองจากสโมสรบีจีปทุมชนพัฒน์บัวพันธ์จากสโมสรบีจีปทุมพงศกรตรีศาสตร์จากสโมสรชลบุรี FC พลเอกมณีกรเจนเซ่นจากสโมสรพีทีประจวบ FC กฤษดาดนทรัตน์จากสโมสรทรูแบงคอกทนิสรไพบุญกิจเจริญจากสโมสรเชียงใหม่ทรงวุฒิใคร่ควรจากสโมสรเมืองทองวรินทร์จำนงวัฒน์จากสโมสรชัยนาทรบิลภัทรพลศึกษากิจจากสโมสรสุโขทัย FC ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นทางด้านของเอราวัณการันเย่จากสโมสรโอลิมปิกลียงเสกสรรปราตีจากสโมสรบุรีรัมย์สินธราบุญราชจากสโมสรการท่าเรือ FC เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นะฮะจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ปุรเชษฐ์ทองสนิทจากสโมสร เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะสงครามสมุทรน้ำพึ่งจากสโมสรโปลิศเทโร FC ณัชชาพรหมสมบูรณ์จากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้านะผมงานนี้ก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากสโมสรการท่าเรือ FC กันตพจน์คีรีแรงจากสโมสรทรูแบงคอก ชินสนุพงษ์นะฮะโชติจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด และก็ชูคิดวรรณประเภาจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดในครั้งนี้สำหรับ 23 นักฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี มีที่มีรายชื่อจะต้องเดินทางมารายงานตัวนะฮะที่โรงแรมทาทาปาร์ครีโซเทลในวันที่ 8 เมษายนเวลา 12 นาฬิกาโดยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายทีมชาติไทยชุด U23 ปีอยู่กลุ่ม C ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถานโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 16 เมษายนนะฮะอิรักพบกับทางด้านของทีมชาติไทยเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันยาดูฟสเตเดียมเวลาวันที่ 19 เมษายนไทยพบซาอุดิอาระเบียเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามคอริฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมวันที่ 12 เมษายนไทยพบทาจิกิสถานเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันยานูฟสเตเดียมในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับจบแมตช์ที่ 39 สถานการณ์ล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้ลุ้นหนักขึ้นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เองทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยอยู่ในช่วงสถานการณ์ในการลุ้นอย่างหนักกับทางด้านของสถานการณ์ชิงตั๋วกลับขึ้นไปเล่นบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในลีกสูงสุดของอังกฤษกันอีกครั้งหลังจบแมตช์ที่ 39 ของฤดูกาลเลสเตอร์ซิตี้สามารถจะเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มคะแนนรวมอยู่ที่ 85 แต้มในครั้งนี้แล้ว โดยมีแต้มห่างจากอันดับที่ 1 อย่างอิปสวิชทาวน์เหลือเพียงแค่ 2 แต้ม ซึ่งการเลื่อนชั้นกลับขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษมีความสำคัญอย่างมากกับวงการฟุตบอลไทย เมื่อทางเลสเตอร์ซิตี้นอกจากจะมีส่วนสำคัญในการช่วยยกระดับวงการฟุตบอลไทยในหลายด้านแล้ว ยังเป็นสโมสรที่อาจจะทำให้แฟนบอลไทยได้เห็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปเชียร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ทางด้านของลุงเนวินเคลื่อนไหวทันทีหลังธีรศิลป์ซัดตุงตาข่ายทำบุรีรัมย์พลาดแต้มสำคัญในครั้งนี้โดยควันหลงหลังเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างทางด้านของบุรีรัมย์เจอกันทางด้านของ BG ปทุมโดยเกมดังกล่าวเนี่ยบุรีรัมย์นั้นขึ้นนำไปก่อน BG ปทุมในครึ่งแรกนะฮะแต่ทว่าทางด้านของมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในครั้งนี้ ที่เพิ่งถูกส่งลงมาในช่วงของ ครึ่งหลังทำแสบ กดประตูนะฮะบุรีรัมย์ทำพลาด3แต้มสำคัญซึ่งมีผลต่อการในการลุ้นแชมป์โดยหลังเกมบิ๊กเนเนวินชิดชอบท่านประธานปราสาทสายฟ้าของทางด้านบุรีรัมย์นะฮะ โพสต์เคลื่อนไหวทันทีหลังโดนธีรศิลป์กดตุงตาข่ายทำทางด้านของบุรีรัมย์พลาด3แต้มด้วยการโพสต์แคปชั่นระบุนะว่าขอบคุณทุกกำลังใจมุ่งมั่นต่อไปหัวใจไม่เคยยอมแพ้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชรักขอบคุณสโมสรที่ปล่อยแข้งมาบู๊ศึกชิงแชมป์เอเชียลั่นเตรียมทีมอย่างดีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยกันนี้เฮดโค้ชช้างศึกชุดU23 ปีหวังจะยกระดับขุมกำลังนะฮะเพื่อจะให้มีผลการแข่งขันในครั้งนี้ดีขึ้นในศึกชิงแชมป์เอเชียชุดU23 ปีโดยโค้ชระอิสระศรีโทโรขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยนักเตะมาช่วยนะฮะทีมชาติไทยชุดU23 ปีพร้อมยอมรับนะว่าต้องโฟกัสเกมต่อเกมเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายในครั้งนี้โดยโค้ชรัฐได้เปิดเผยนะว่าต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนและทำงานเตรียมทีมกันมาอย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวนักกีฬามาทำหน้าที่ในนามทีมชาติไทยลุยปรีโอลิมปิกเกมที่กาตาร์ครั้งนี้แม้ว่าโปรแกรมการแข่งขันจะไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ตามทีสโมสรเองก็มีโปรแกรมสำคัญในการแข่งขันฟุตบอลลีกในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งส่งผลต่อการลุ้นแชมป์และก็ตกชั้นชุดนี้เรามีการเตรียมทีมมาพอสมควรเด็กๆทุกคนเองนั้นก็ได้รับประสบการณ์ในการอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำมาแล้วซึ่งจากนี้ไปเราก็จะมีเวลาประมาณ1สัปดาห์กว่าๆในการที่จะปรับและก็เตรียมทีมให้ลงตัวมากที่สุดก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เราได้ศึกษาข้อมูลมาอย่างเต็มที่แล้วหลังจบรายการ WAFF เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าเราต้องพยายามที่จะยกระดับขุมกำลังของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปเพื่อให้มีผลงานที่ดีในการแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกในครั้งนี้โดยเป้าหมายของผมเองคือการมองเห็นน้องๆเนี่ยทุกคนงัดเอาศักยภาพที่ดีสุดของตัวเองนั้นออกมาให้จงได้เราจะโฟกัสเป็นเกมต่อเกมทำงานกันอย่างหนักเพื่อจะให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักเตะทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในระดับเอเชียแล้วไม่มีคำว่าง่ายอย่างแน่นอนแต่เราเองนั้นจะพยายามทำเต็มที่และพาทีมชาติไทยชุดU23 ปีทำให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขในครั้งนี้โค้ชรักก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับทางด้านของ 23 ปีสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่มีรายชื่อจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมทาราปักบริโซเทลวันที่ 8 เมษายนเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดอันดับโลกทีมชาติไทยและก็โซนอาเซียนช่วงเดือนเมษายนปี 2024 โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าเผยอันดับโลกล่าสุดประจำช่วงเดือนเมษายนปี 2024 หลังจากที่ทีมชาติไทยรวมถึงทีมชาติอื่นๆในทวีปเอเชียเพิ่งจะผ่านการลุยภารกิจนะฮะฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ลงสนามในนัดที่ 3 และก็ 4 ไปเมื่อช่วงปลายเดือน มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเว็บไซต์ฟีฟ่าเนี่ยได้ออกมาอัปเดตโลกนะฮะอันดับโลกของทุกทีมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมชาติไทยที่บุกไปเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ 1-1 นัดที่ 3 และนัดที่ 4 กลับมาเปิดบ้านแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ไป 0-3 ยังคงรั้งอันดับที่ 101 ของโลกเท่ากับว่าการประกาศครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเก็บเพิ่มได้ 2.21 คะแนนรั้งอันดับ 1 ของอาเซียนอันดับที่ 18 ของเอเชียในครั้งนี้อยู่นั่นเองนะ ส่วนด้านทีมเวียดนามเสียคะแนนมากที่สุดในอันดับโลกนะฮะคือลบ 30.04 คะแนนร่วงไป 10 อันดับมากที่สุดในโลกอยู่ที่จาก 105 ล้างมาเป็นอันดับที่ 115 ของโลกยังคงรั้งอันดับ 2 ของอาเซียนอันดับที่ 19 ของเอเชียในครั้งนี้นั่นเองนะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 4 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ